สดีครับ วิเคราะห์บอล by อาจารย์เอเต็งบอลวันนี้ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนา โดยเรานะครับจะใช้เครื่องมือที่ทางอาจารย์สร้างขึ้นมามาวิเคราะห์ทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะครับ โดยคู่แรกนะครับ เป็นคู่ที่เจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานและฟลูมิเนเซ่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ สิบหก ทีม โดยอินเตอร์มิลานนะครับยังใช้แผน สาม ห้า สอง ที่เน้นรับและสวนกลับ ตัวหลักของอินเตอร์มิลานยังถือว่าอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาโตโรมาร์ติเนส บาเรล่า และดิมาโก เกมริมเส้นถือว่าเป็นจุดแข็งของอินเตอร์มิลาน จุดเด่นคือการเปลี่ยนเกมเร็วและการยืนระยะตลอด เก้าสิบ นาที ฟอร์มโดยรวมของอินเตอร์มิลานนะครับ ชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุด เสียเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านฟลูมิเนเซ่จะมีนักเตะชื่อดังอย่างมาเซโล อดีตแข้งชุดขาว ฟอร์ม ห้า นัดหลังนะครับ ชนะ สอง แพ้ สอง ยิง หก แต่เสียถึง เจ็ด ประตู โดยถ้านำมาวิเคราะห์อัตราต่อรองนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับ เปิดออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับ โดยอาจารย์นะครับได้นำข้อมูลสถิติทั้งหมดลงมาในเครื่องมือ โดยเครื่องมือนะครับทำนายว่าคู่นี้อินเตอร์มิลานจะชนะ สองศูนย์ นะครับ โดยคู่ที่สองนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับอัลฮิลาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ สิบหก ทีม เรามาดูฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมกันนะครับ ทางด้านแมนซิตี้นะครับ กำลังหลักถือว่าอยู่ครบ ฮาแลนด์ เควินเดอบรอยน์ โฟเดน แล้วก็โรดี้นะครับ ระบบจะใช้เป็น สี่ สาม สาม นะครับ ส่วนด้านฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ ห้า นัดหลังสุดถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ชนะมาได้ ห้า เกมรวดเลยนะครับ โดยสกอร์โดยรวมนะครับจบออกมาที่สกอร์สูง ส่วนทางด้านทีมอัลฮิลานะครับ เป็นทีมจากลีกซาอุ แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีทั้งเนียมา ลูเบนเนเวส มิลินโควิชซาวิช และคูลิบาลี จะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ทีมนี้นะครับมีสปีดบอลที่ดีและทักษะที่ดี แต่จุดอ่อนยังคงเป็นเกมรับที่มักโดนเจาะจากบอลเร็ว ผลงานล่าสุดนะครับ ห้า นัดหลัง อัลฮิลานะครับชนะไปได้ สอง เสมอ สาม สกอร์โดยรวมนะครับเป็นสกอร์ต่ำ โดยที่อัตราต่อรองที่เปิดออกมาวันนี้นะครับ เปิดมาที่แมนซิตี้ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงต่ำอยู่ที่ สามจุดห้า อาจารย์ได้นำข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาวิเคราะห์ในเครื่องมือ โดยเครื่องมือนะครับทำนายมาว่าคู่นี้นะครับ สกอร์จบออกมาที่แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง คู่ที่สามนะครับ เป็นคู่เจอกันระหว่างยอร์การ์เด้นและ ไอ เอฟ เค นอร์โคปิงนะครับ ในศึกสวีเดนออสเวนคาน โดยฟอร์มการเล่นของยอร์การ์เด้นนะครับ สี่จากห้า นัดหลัง ยิงได้ถึง เก้า ประตู เล่นระบบ สี่ สาม สาม ที่เน้นเกมรุกและเกมเพรสซิ่งนะครับ จุดเด่นของทีมนี้ก็คือการเล่นริมเส้นและการเล่นลูกตั้งเตะที่แม่นยำ ส่วนด้านทางด้าน ไอ เอฟ เค นะครับ ห้า นัดหลังแพ้ถึง สาม นัด เสียไปถึง สิบ ประตู ส่วนจุดอ่อนของทีมนี้นะครับ ยังคงเป็นด้านเกมเยือนนะครับ แพ้ สี่จากห้า นัดล่าสุดนะครับ จะใช้ระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ที่เน้นเกมบุกแต่ขาดความแม่นยำนะครับ ด้วยอัตราต่อรองที่เปิดมาวันนี้นะครับ ให้ยอร์การ์เด้นนะครับต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงต่ำอยู่ที่ สาม อาจารย์นะครับได้นำเอามาวิเคราะห์ในเครื่องมือ โดยมีการทำนายออกมานะครับ ว่าคู่นี้ยอร์การ์เด้นจะชนะได้ไป สองศูนย์ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรืออยากรู้คู่ไหนเป็นการส่วนตัวทัก ไลน์ แอดมาได้เลยนะครับ